สีรีว่าดผู้ใหญ่ต๋อมดูฟรีที่ยูทูปนะจ๊ะออกมาข้าด้อแบบนี้ก็ดีเหมือนกันเนาะผมดีทีนี่คุณจะยืมผมด้วยวิธีนี้เหรอตกลงคุณจะไม่เล่าใช่ไหมว่าคุณรู้จักกับพี่ทีได้ยังไงนี่นายคิดว่าฉันไม่อยากเล่าด้วยวิธีให้นายฟังหรอแล้วไม่ใช่หรือเปล่าล่ะไม่ใช่ฉันไม่ได้จะไม่เล่าฉันอยากเล่าให้นายฟังอยู่แล้ว ฉันแค่อยากพานายมาดูดาวอะ่ะอยากให้ที่ดีเป็นเด็ดแรกของเราเด็ดเอ่อผมขอโทษผมหึงคุณเกินไม่น่อยอะ่ะ ผมคิดว่าคุณไม่อยากเล่าเรื่องพี่ทีซะอีกคือฉันเนี่ยเจอพี่ทีตอนที่ฉันไปเรียนมาหาวิทยาลัยอ,ะอะ่ะตอน,นั้นฉันโดนพี่ปีสองแกล้งแล้วพี่ทีนี่แหละก็มาช่วยฉันฉันก็เลยสนิทกับพี่ทีตามภา,าษาหรือพี่รุ่น้องอะ่ะแต่ตอนนั้นก็ไม่ได้มีอะไรนะเราไปชอบวันตอนไหนล่ะตอนที่ฉันได้พี่ทีอะ่ะเขาติวข้อสอบให้ที่ห้อง ที่ห้องเลยเหรออืมแต่ว่าฉันก็อะไรอ่าแล้วแล้วแล้วมันมันเป็นจุดไฮแม็กกันนะจะฟังได้จริงเหรอโอ้ยคุณเลิกแกล้งผมสักทีเถอะสรุปเขาทำยังไงกับคุณเขาจูบฉัน แล้วคุณทำยังไงอะฉันก็วิ่งหนีออกมาเลยอ้าวผมก็นึกว่ามันจะเหมือนในหนังโรแมนติกอะผมม่าคิดว่าคูสองคนมีอะไรเลยเถิดกันสิคือตอนฉันตกใจฉันก็ไม่รู้จะทำยังไงอะก็เลยวิ่งหนีออกมาก่อนแต่ฉันก็กลับไปทบทวนนะว่าฉันรู้สึกยังไงกับพี่เขาแล้วฉันก็ได้คำตอบว่าฉันชอบพี่เขาฉันก็เลยเป็นแฟนกัน ง่ายแบบนี้เลยเหรออืมง่ายๆแบบนี้เลยทำให้มันยากทำไมอ่ะอืมนี่ไปโกรธฉันเหรออืมอืมไม่ได้โกรธอะ แล้วนายไม่อยากรู้หรอว่าตอนจบเป็นยังไงอะ่ะผมก็ไม่ได้อยากฟังอะ่ะแต่ถ้าคุณอยากเล่าก็เล่ามาเถอะคือตอนนั้นเนี่ยฉันไปเรียนต่อที่ญี่ปุน่นเป็นทุนแลกเปลี่ยนอ่ะฉันไปปีหนึ่งเพราะฉันกลับมาเนี่ยพี่ทีก็แต่งงานกับพี่คนอื่นแล้วแต่งงานกับพี่คนอื่นอือพี่ทีเขาทำผู้หญิงคนนั้นท้องอะ่ะ ท้องเขาไม่ได้วิ่งท้องได้ยังไงอ่ะคือพี่ฮีเขาไม่ได้ผิดอะไรหรอกถ้าจะบอกว่าผิดก็ผิดที่ฉันเองนี่แหละคือมันอาจจะเป็นเพราะห่างกันแล้วพี่ทีเขาเหงาอะ่ะวันนั้นพี่ทีเมาก็เลยเผอมีอะไรกับหญิงคนนั้นเป็นข้ออ้างที่โคตรเหนแย่ตัวเลยตัวเองเป็นคนผิดแท้ๆอ่ะเอาดีเข้าตัวเอาช่วยคนอื่นต่อไม่เป็นไรนะ จอมไม่ได้เป็นคนผิดอะไรเลยอย่าโทษตัวเองนะอืมเดี๋ยวนะที่จอมโกว่าถ้าผมไปอเมริกาแล้วจะมีคนอื่นอะ่ะก็พราะว่าเรื่องนี้เหรอ,อจอมทำที่ผมเคยบอกจอมได้ไหม,มว่าความรู้สึกที่ผมมีให้จอมอะ่ะผมไม่เคยรู้สึกแบบนี้ใครมาก่อน และผมก็เป็นคนที่รักเดียวใจเดียวและก็จะไม่มีวันมองคนอื่นอีกเป็นไรอะ่ะตอไม่เชื่อผมหรอผมสาบานให้ก็ได้นะไม่ต้องโยไม่ต้องโยอยากสาบานนะคือไม่ใช่ฉันไม่เชื่อนะแต่มันเป็นเรื่องของอนาคตอนะ เราไม่รู้อนอาคตจะเกิดอ,อะไรขึ้นฉันว่าเราทำตอนนี้ทำวันนี้ดีที่สุดดีกว่าถ้าโค้นไปเนาะไม่ต้องสามาอะไหรหรอกไปไหนไอโยผมจะกลับบ้านแล้วพรุนี้ผมมีสอบผมต้องรีบกลับไปอ่านหนังสือถ้าเกิดผมสอบตกก็จะไม่มีใครรับผิดชอบผมด้วย เป็อนยอะไรของเขาเนี่ยไอ้ลูกหมาสวัสดีครับท่านท่านคงจะไม่ลืมใช่ไหมครับว่าวันนี้เรามีนักคุยกันเกี่ยวกับเรื่องการประมูลท่านครับอะไรวะฮัลโหล ฉันบอกแกแล้วใช่ไหมว่าอย่าโทรมาอมืเสียน่ารักจะตายก็คิดถึงสิครับค <c oughs> <c oughs> ือนี้เสียผมมันต้องการเงินที่เราเคยคุยและตกลงกันไว้ไงและอีกอย่างนะผมต้องการให้เสียช่วยเคลียร์คดีให้ด้วยครับแกพูดเรื่องอะไรวะอ้าวเสียผู้นี้ไม่ความว่างไงอ้า ก็ไอ้เรื่องที่แกพูดมาทั้งหมดนั่นไงทำไมฉันต้องให้เงินแกและทำไมฉันต้องเคลียร์คดีอะไรต่างๆให้แกด้วยฟังให้ดีๆนะเสียถ้าเสียไม่ช่วยผมไม่ตังผมนะผมจะเดินไปหาตำรวจรู้จักไหมตำรวจอนะแล้วก็จะบอกทุกสิ่งทุกอย่างเลยว่าไอ้คนที่จ้างคนไปเผาไล่เผานานะแล้วก็ ยึดทรับชาวบ้านยึดที่ดินชาวบ้านรวมทั้งปีกระบานไอ้จอมเนี่ยตัวการทั้งันคือมึงไงเสียเข้าใจปะเอาเลยแกมีหลักฐานไหมถึงแกจะมีหลักฐานเนี่ยแกคิดว่าตำรวจจะทำอะไรฉันได้อย่างนั้นะเสียนี่มึงเหี่ยจริงนะตกลงนี่มึงหลอกใช้ใ่ไหม อย่าพูดอะไรน่ารังเกียจแบบนั้นยิ่งแกพูดเท่าไหร่ก็ยิ่งเหมือนแกบอกตัวเองว่าโง่หวังว่าครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายที่เราคุยกันนะไม่ต้องโทรมาอีกโอ้โหไอ้เฮียอะเล่นกูแบบนี้ไม่เสียได้โอู้ไม่รอดมึงก็ไม่รอดไอ้ชัยเปลรถมา น่ายจะไปไหนครับก็ไปหานายกแจ้สิวะนัดแล้วเบี้ยวกันแบบนี้กูจะไปถามดูว่ามันจะอย่างไรสวัสดีนะคะเสี่อะนึกว่าใคร สวัสดีครับคุณอนงนาถคุณอนงนาถมาที่นี่ก็แสดงว่ารู้แล้วว่าผมอะนัดใครไว้ใช่ไหมนัดน,นายกแจ้อบอตอแล้วก็คนอื่นๆทั่วไปไงคะเ <c oughs> ยี่ยมรู้อย่างนี้แล้วเนี่ยยังคิดจะเข้าประมูลแข่งกับผมอีกไหมถอนตัวตอนนี้ยังทันนะ <c oughs> ขอบคุณมากนะคะเสียที่เป็นห่วงนะคะ แต่ฉันคิดว่าคนที่จะถอนตัวตอนเนี้น่าจะเป็นเสียมากกว่านะคะเสียรู้ไหมคะว่าทำไมนายกถึงไม่มาตามนัดก็เพราะว่านายกรู้ถึงแผนชุดชั่วที่เสียสั่งทำร้ายคนอื่นเพื่อชนะงานประมูลในครั้งนี้ไงคะนายกท่านก็เลยไม่อยากจะโดนห่างเลขไปด้วยนะคะ ทีเนี้ยเสียรู้หรือ,อยังคะว่างานประมูลครั้งเนี้ยใครจะเป็นผู้ชนะโชคดีนะคะเสียบ่ายไอ้ชัยมึงไปหาคนที่ไว้ใจได้มาสักสองคนกูมีงานให้ทำได้ครับเสียกูอยากรู้นัก ว่ามึงจะชนะกูได้อย่างไรคุณพ่อคะ,อะเจ้าขาพรุ่งนี้คุณพ่อจะไปเล่นปลูกผักกับเจ้าขาหรือเปล่าคะพรุ่งนี้คุณพ่อต้องไปทำงานกับอาจอมไงคะไปทำงานกับอาจองงานเจ้าขาก็ไม่ได้เล่นกับอาจอมไงคะเจ้าขาเล่นกับคุณยายไปก่อนได้ไหมคะ เออเจ้าขาคะเจ้าขาชอบอาจอมไหมคะชอบค่ะชอบชื่ออาจอมขวัญแล้วอาจอมก็ใจดีด้วยถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยววันนี้หนูต้องรีบเล่นชิงช้าแล้วก็รีบเข้านอนนะคะพรุ่งนี้หนูจะได้มีแรงไปเล่นสวนผักของอาจอมโอเคไหมโอเคค่ะไป สนุกไหมคะ ค่ะเจ้าขาระวังหัวนะคะมาตึ๊บยิงกว่าเนะเจ้าเจ้าขามาแล้วค่ะโอ้โหมาแล้วเหรอคะสชิญผักที่นาจาบอกเมื่อวานอยู่ตรงไหนคะเดี๋ยวนาจ้อมพาไปนะคะเจ้าขาเวลาเจอผู้ใหญ่ต้องทำยังไงก่อนคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณยายสวัสดีค่ะพี่ชื่ออะไรคะพี่ชื่อโยธินครับ พี่โยเป็นเพื่อนกับอาจอมหรือเปล่าคะอ่ามาแล้วก็ดีแล้วลูกมาแล้วก็ดีแล้วเอาอย่างนี้แล้วกันมาพร้อมกันแล้วเนี่ยพวกเธอก็แยกย้ายกันไปทํางานกันนะว่าแต่เจ้าขาเธอค่ะมาอยู่กับคุณยายซักวันได้ไหมคะอาลงมาเลยลงมาเลยลงมาเลยอ๊บนี่มานี่มาน,ามานี่มานี่มาหนี่จ่ะมานี่มานี่มานี่แล้วคุณยายจะทําขนมให้ทานกัน ขนมอะไรนะขนมกล้วยเคยทานไหมลูกไม่รู้จักแต่อยากกินค่ะเจ้าขาขอช่วยคุณยายทำได้ไหมคะดูขนาดไหนเนี่ยได้เลยลูกถ้าเก่งอย่างเนี้ยมาอยู่กับคุณยายได้เลยมาไปไหนมาคุณยายนี่เอาไปบายคุณพ่อก่อนค่ะไปบายค่ะเนี่ยทุกคนเลยค่ะไปไปนี่ด้วยนี่ไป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 ทำขนมกล้วยถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวจอมไปรถพี่ดีกว่าเจ็บอยู่แบบนี้อ่ขับรถเปลงเลย ครับไปเดี๋ยวก่อนจอมช่วงนี้อากาศร้อนดื่มน้ำเย็นๆเยอะๆนะอืมขอบคุณนะเรื่องร้อนอะพี่ไม่กลัวหรอกพี่กลัวเรื่องลมมากกว่าลมอะไรเหรอครับก็ลมพัดหวนไงแก้วอะไรฉันก็แค่พูดเฉยๆรีบไปรีบกลับน,นะคะคุณผู้ใหญ่จอมจ้าไปจอม ไปนี่พี่แก้วดูเหมือนจะไม่ค่อยชอบพี่ทีนะครับก็ใช่นะ่ะสิถ้าพี่ทีไม่ทำให้จอมันเจ็บขนาดนั้นพี่ก็คงไม่เป็นขนาดนี้หรอกเฮ้ย มีอะไรพี่พูดไปเรื่อยเรื่องที่พี่ทีไปทำพผู้หญิงทองหรือเปล่าครับเลยต้องเลิกกับพี่จอมโยรู้หรอครับจอมเขาเล่าให้ผมฟังเมื่อคืนผมบอกกับจอมว่าในเมื่อเราเป็นแฟนกันแล้ว <Hey. S 2> ผมมาควรวนทุกเรื่องเกี่ยวกับจอมครับแฟนจอมตกลงเหรอครับเราเพิ่งตกลงกันเมื่อคืนงานวันประจำปีนั่นแหละครับ จริงป่ะเนี่ยโยพี่ดีใจด้วยนะโยไม่ต้องเป็นห่วงเรื่อพี่ทีเลยเพราะถ้าจอมันตกลงคบกับใครแล้วอะ่ะมันจะไม่มองคนอื่นอีกเลยพี่คนนึงจะเป็นไม,ม้กันหมาให้เชื่อใจพี่ได้ขอบคุณนะครับ,บนี่ด้วยนะผม หพี่สอบติดอย่างที่หวังไว้นะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับคครับ่เขาถ่ายรูปได้ได้เลยครับขอบคุณครับขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากนะครับขอบคุณนะครับครับฮัลโหลกูถึงแล้วมึงอยู่ตรงไหนมึงไป่ทำอะไรตรงนั้นอ่ะ แค่ไม่เคยเห็นมึงแบบลูกเนี้ยเออดิกูไปอ่านมาเขาบอกว่าผู้หญิงชอบคนที่ดูแลตัวเองเอ่ะบุ๊คบุ๊เฮ้ยโอ้ยมึงถือต้องล้างทองมางานประชิมเร็ววะ <c oughs> บ้าเว้ยมึงมีอะไระอ่ะฮะพมึงช่วยกูดูหน่อยวันนี้เฟเดโยโดนแม่งถูกแฮกัะวะ ต้องเฟจริงดิมีอะไรงั้นพวกมึงดูว่ามันกำลังควกับใครดูเฮ้ยขอบคุณนะครับคุณครูที่อดถนอดกลั้นกับผมมาจ้ะมีอะไรเหรอครับเปล่าไม่มีอะไรครูครับผมจบแล้วนะครับบอกผมหน่อยนะครับ ใครจะไปคิดว่าเด็กอย่างเธอจะเรียนจบได้จริงๆอ้าวทำไมเหรอครับก็ดูวินารีแต่ละอย่างของเธอสิมีเรียนทั้งในโรงเรียนแล้วก็นอกโรงเรียนแต่สุดท้ายเธอก็พิสูจน์ให้ครูเห็นว่าเด็กอย่างเธอก็เป็นเด็กดีได้อะครูขออวยพอให้เธอได้เลือกทางในชีวิตที่เธอต้องการและเป็นคนดีของสังคมนะจ้ะขอบคุณนะครับคุณครูจ้ะ ก็กุมใจไงขอก่อดเลยได้ไได้เลย รอกูเล่นปะเนี่ยอย่างเงียบสิวะยโยมึงมาเมื่อไนของมึงเนี่ยบอกว่ากูมาเดียวนี้เลยนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยู้ยยยมึงเห็นแล้วใช่ไหม αι? พี่คนนี้ใช่ป่ะที่มึงบอกว่ามึงไม่กล้าสารภาพรักด้วยแต่กูสารภาพแล้วนะเว้ยพี่เขาก็ตอบว่า,อวาโอเคอะ <c oughs> คิดว่าไงอะ <c oughs> คิดอะไรอะคิดเรื่มึงกับพี่อะนะกูค,คิดแค่ว่ามึงเป็นคนสอนให้กูรู้จักกับความรักแบบไม่มีเงื่อนไขอะ โอ้ย ok! lighting, โอ๊ยนี่มันเรื่องจริงเหรอโยวิวิลบไปลบไปจะถ้าเธอหมายถึงเรื่องที่ฉันเป็นแฟนกับพี่จอมวก็ใช่มันเป็นเรื่องจริงแต่ว่าฉันต้องขอโทษพวกเธอได้นะที่ไม่ได้บอกพวกเธอก่อนอ่ะจะขอโทษทำไมอ่ะฉันดีใจด้วยซ้ำที่รู้ว่านายไม่ชอบฉันเพราะว่านายชอบพี่คนนั้นอ่ะ หลากอย่างนะฉันไม่คนที่ชอบหร<ะ>อกเฮ้ยใคอะไรเนี่ยเฮ้ย <c oughs> ว่าไงมึงไงยังไงฮึก็วันนั้นคืนนั้นไฟมันดับไงกูเห็นคนมันวิ่งกูเลยแบบเอยเดี๋ยวมีคนมาชนแพ้หรือมีคาไปกอดแพ <c oughs> หลังจากนั้นกูก็ แล้วพูมึงก็จูบกันนะนะไม่ได้จูบไม่ได้จูบกูกำลังจะบอกว่ากูว่านอนคุยไลน์กับแพรทั้งคืนเลยโอ้ยเจ๋งกว่ามึงแล้วมึงอะพี่เขาเป็นไงบ้างพีจอนเขาไปไหนหรอครับเห็นว่าพาพี่ทีอะไปคุยกับชาวบ้านโยเฮ้ยจะรีบไปไหนของเขาวะเนี่ยโย โหใช้แฟมิลี่ปาร์ตี้มูกระทะมาร่วมชมอีพีสุดท้ายไปพร้อมกันในวันศุกร์ที่1สิงหาคมนี้นาวาสนาหมูกระทะตลาดนัดเสนาวังหินราคาแปรปอยบ้าทจำหน่ายบัตรแล้ววันนี้ที่ไลฟ์แอดไอีอชอบแล้วเจอกัน